สวัสดีครับผมอเล็กซ์นะครับผมประดิภาสบุรสกรโพคินนะครับวันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีเทคนิคนะฮะการทำเงินจากอินดีมเรียกได้ว่ามาคายตะขาบให้เลยนะฮะก็อันดับแรกเลยการที่เราสามารถที่จะสร้างเงินจากอินดีมได้นั่นคือเรานะครับผมก็จะต้องมีต้นทุนรายชื่อก่อนถูกต้องไหมฮะต้นทุนรายชื่อตรงนี้นะฮะก็อาจจะมาจากทางทั้งออนไลน์หรือว่าออฟไลน์นะครับผมนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะฮะถ้าเราไม่มีต้นทุนรายชื่อเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะทำงานกับคนได้นะเพราะทรัพยากรในการทำงานของเราก็คือคนใช่ไหมฮะทีนี้เมื่อเราได้รายชื่อมาแล้วอันดับต่อไปนะครับผมเรียกได้ว่าเราเนี่ยจะต้องโทรกลับไปหาเขาขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนของการนัดหมายนะฮะไม่ใช่ขั้นตอนของการอธิบายนะครับผมทุกคนตั้งใจแยกแยะตรงนี้เลยนะครับผมเราโทรไปนัดหมายเพื่อไม่อธิบายนะฮะไม่ว่าเราจะเจอคำถามอะไรก็แล้วแต่นะฮะให้เราออกตัวว่าเราเนี่ยเป็นแอดมินอันนี้ยกยกตัวอย่างใน part ของออนไลน์เนาะว่าเราเป็นแอดมินแล้วก็เดี๋ยวจะมีที่ปรึกษาเนี่ยมาทำการพูดคุยกับเราให้เพราะนั้นอย่างอย่างอย่างยกตัวอย่างในสคริปต์ที่เป็นการโทรออนไลน์นะครับผมสคริปต์ที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้มันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะก็อันนี้เดี๋ยวเสียงสองกำลังจะมาแล้วนะฮะ <laughs> นะฮะเราก็จะโทรไปเราก็จะบอกเขาว่าสวัสดีครับโทรจาก Indeem Thailand นะครับจากที่พี่ได้กรอกข้อมูลเข้ามาที่ว่าต้องการปลดหนี้หรือว่ามีรายได้เพิ่มจำได้ไหมครับนะฮะเขาก็จะบอกว่าอ๋อจำได้อะไรเงี้ยนะพอจำได้เสร็จปุ๊บเราก็จะบอกกับเขาว่าวันนี้สะดวกช่วงเวลาห้าโมงเย็นหรือหนึ่งทุ่มดีในการที่เราจะคุยรายละเอียดของงานอินดีมกันนะถ้าเกิดว่าเขาสะดวกช่วงเวลาห้าโมงก็คือห้าโมงแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่สะดวกสองช่วงเลยเราก็จะต้องทำการนัดหมายกับเขาให้เป็นสองช่วงเวลาเช่นเดิมนะเราอาจจะบอกสะดวกช่วงเช้าหรือบ่ายอะไรเงี้ยนะฮะหรือว่าอาจจะตีวงนะฮะสะดวกวันธรรมดาหรือว่าวันเสาร์อาทิตย์เราค่อยๆตีวงให้แคบไปเมื่อเราได้เวลามาแล้วนะครับผมนะเราก็จะบอกวัตถุประสงค์ว่าซึ่งช่วงเวลาสมมติว่านัดห้าโมงเนาะซึ่งช่วงเวลาห้าโมงเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะฮะเดี๋ยวจะมีที่ปรึกษานะฮะที่ทำงานกับคุณก้องเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านเรียกได้ว่ามีรายได้ที่ดีมากๆในยุคสถานการณ์โควิดแบบนี้ไม่ส่งผลกระทบอะไรเลยนะหลังจากนั้นเมื่อกี้นี้เราทำเสียงเป็นแอดมินใช่ไหมตอนนี้เราจะทำเสียงให้เป็นคนที่รู้จักสนิทสนมกับเขานะซึ่งไม่ส่งผลกระทบอะไรเลยแล้วเราก็จะบอกว่าเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ใช่ไหมครับเขาก็จะบอกอ๋อ add ได้ค่ะอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะถามเขาว่าคุณพี่อยู่จังหวัดไหนครับผมชื่ออเล็กซ์นะครับอยู่กรุงเทพมหานครเขาก็จะบอกอยู่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้นะฮะคำถามต่อไปคือคำถามที่เด็ดมากๆเขาจะพรั่งพรูออกมาเลยนะเราก็จะถามเขาว่าแล้วสถานการณ์โควิดเป็นยังไงบ้างกระเทือนบ้างไหมฮะเขาก็จะบอกมาเลยว่ากระเทือนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพรั่งพรูออกมาทีเดียวบางคนก็ไม่พูดนะเราก็จะบอกเออเรากระเทือนแบบไหนพอจะบอกได้ไหมครับหลังจากนั้นแหละเราก็จะได้รู้ฟอร์มเขาไง ว่าเขาเป็นยังไงกิจการแบบไหนทำงานอะไรขายของอยู่หรอหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราก็จะได้ฟอร์มเขามาแล้วในบางส่วนนะขั้นตอนนี้เราเนี่ยก็เรียกได้ว่าอย่าไปตอบคำถามอะไรเขามากไม่ว่าเขาจะถามคำถามอะไรมาให้เราออกตัวว่าเราเนี่ยเป็นแอดมิน นะแล้วก็เดี๋ยวจะมีที่ปรึกษาเนี่ยนะฮะมาพูดคุยกันตรงนี้เรียกได้ว่าเป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะครับผมเพราะถ้าเกิดว่าเราเผลอไปตอบเขาก็เขาก็จะถามมาซักยาวเลยหรือว่าถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆเราก็จะต้องตอบอย่างสมมติว่าถ้าเกิดเขาถามว่าแล้วเป็นธุรกิจอะไรนะเราก็จะบอกว่าอ๋อเป็นโปรเจกต์ปลดหนี้ของคุณก้องเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านครับแล้วก็พาเข้าสคริปต์ตามเดิมอย่างที่เราเตรียมไว้เลยอ่ะทีนี้พอพูดคุยกันในระดับหนึ่งแล้วนะครับผมเราก็เรียกได้ว่าเราจะบอกเขาว่าถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาต add ไลน์เลยนะครับ นะฮะ add ไลน์เลยนะฮะยังไม่ต้องวางสายนะเราก็ทำการ add ไลน์ส่งสติกเกอร์ไปแล้วเห็นไหมครับนะอ่ะเขาบอกเห็นพอเห็นเสร็จปุ๊บเราเนี่ยจะทำการส่งลิงก์ห้อง เรียกได้ว่าเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ห้องไปฮะไปไปให้นะครับผมก็เดี๋ยวรบกวนกดเข้าได้เลยนะเดี๋ยวจะมีที่ปรึกษาเนี่ยมาพูดคุยกันตรงนี้อ่ะกดเข้าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ พอกดเข้าอะไรทำทุกอย่างนะฮะเราทำการพาเขาเข้าตอนนั้นเลยหลังจากนั้นเราทำให้เป็นนัดที่สำคัญเราก็จะบอกว่าโอเคเดี๋ยวช่วงเวลาห้าโมงเย็นนะฮะเดี๋ยวรบกวนล็อกเวลาไว้เลยนะฮะผมมั่นใจว่าคุณพี่เนี่ยสามารถที่จะสร้างรายได้ในยุคโควิดแบบนี้แน่นอนเดี๋ยวก่อนถึงเวลานะฮะก่อนถึงเวลาประมาณสักห้านาทีเดี๋ยวผมจะโทรมาย้ำนะครับผมแล้วก็โอเคครับสวัสดีครับวางสายเลยไม่ต้องไปพูดคุยกับเขาเห็นไหมฮะขั้นตอนการโทรนัดหมายเราใช้เวลาถ้าเราพูดจริงๆไม่เกินสองนาทีประมาณนี้นะฮะพอถึงเวลาเสร็จปุ๊บนะขั้นตอนต่อไปก็คือเราเนี่ยจะโทรไปย้ำกับเขาก่อนห้านาทีแล้วเขาเข้ามาพอเข้ามาเสร็จปุ๊บเราจะทำการส่งนะฮะลิงก์ ไลน์ Meeting นะให้เขาเมื่อกี้เนี่ยพาเขาเข้าไปอยู่ในห้องรวมเพื่อที่ว่าการที่เราพูดคุยกับเขาแล้วเนี่ยเขายังไม่สมัครเรายังมีทำการบ่มในนั้นได้ที่เป็นห้องรวมแต่เวลาพูดคุยกันจริงๆเราจะส่งลิงก์ ไลน์ Meeting ให้เขาพร้อมกับที่ปรึกษาของเราเพื่อทำการพูดกันแค่ประมาณ สามสี่ คนเท่านั้นเองเพราะว่าขั้นตอนนี้มันเป็นขั้นตอนที่เราเนี่ยจะต้องเปิดใจกับเขานะเปิดใจก่อนเปิดแฟ้มยิ่งถ้ามีคนเยอะเข้ามาฟังเขายิ่งไม่กล้าพูดเพราะนั้นทางที่ดีไม่ควรเกิน สามถึงสี่ คนนะมีมีผู้สนใจนะฮะมีตัวเรามีที่ปรึกษาแล้วก็อาจจะมีคนหนึ่งก็ได้นิดหน่อยพอแค่นี้ แล้วเราเนี่ยทำการเปิดใจคุยกับเขาเขาอยากรู้เรื่องไหนเราก็ คุยเรื่องนั้นกับเขาเขาอยากรู้เรื่องรายได้แล้วก็คุยเรื่องรายได้นะครับผมเรียกได้ว่าคันตรงไหนเกาให้ตรงจุดอย่างเมื่อก่อนเนี่ยพอเข้ามาเนี่ยใช้วิธีการคุยเนี่ยประมาณเขาเรียกได้ว่าตั้งแต่ต้นยันจบเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงบางคนถามข้อโต้แย้งอีกซึ่งครั้งแรกเนี่ยเขาไม่ได้สมัครกับเราอยู่แล้วน้อยมากที่จะสมัครกับเราน้อยเคสมากที่นับได้เพราะนั้นเราเปลี่ยนวิธีการใหม่เพื่อประหยัดพลังงานให้เปิดใจก่อนก่อนเปิดแฟ้มเมื่อคุยเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเขาก็จะทำการถ้ายังไม่ได้สมัครเขาก็จะทำการศึกษาข้อมูลต่อแต่ขั้นตอนต่อไปคือเราเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยเข้า มาอยู่ในห้องบ่มส่วนตัวของเรา ซึ่งทุกคนเนี่ยจะต้องมีห้องบ่มส่วนตัวนะเอาเขาเข้าไปไว้ตรงนั้น ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราทำการคุยสามสาย แล้วแต่เรามันจะมีแบบหลายหลายกลุ่มมาก ซึ่งเราหาหาไม่หมด แล้วก็บ่มไม่ทั่วถึง ก็คือ จากนี้นะฮะเราก็จะมีแค่ห้องเดียวนะแล้วก็ให้เขาอยู่ในนั้น แล้วเราก็ทำการบ่มบ่มอะไรบ้างนะฮะส่งรายได้ของเราบ้างของคนอื่นบ้าง ส่งเรื่องอะไรก็ได้แล้วแล้วแต่นะฮะบ่มกับเขา อันนี้คือขั้นตอน step แรก step ต่อไปนะฮะเราจะมีระบบทีมในเรื่องของการ โอ พี พี นะบ่ายสองกับหนึ่งทุ่ม ซึ่งเขาเนี่ยนะครับผมก็จะไปฟังในขั้นตอนตรงนี้ต่อนะเขาจะได้ฟังและเห็นรูปภาพอะไรต่างๆนานาเขาก็จะเกิดการตัดสินใจมากขึ้นนะฟังเสร็จปุ๊บให้เราเนี่ยรีบโทรไปชาร์จกับเขาเลยเรียกได้ว่าเขายังอยู่ในห้วงอารมณ์อยู่ ก็ชาร์จคุยกับเขาแล้วก็เรียกได้ว่าตอบข้อโต้แย้งกับเขาตรงนั้นเลยคำถามแรกที่เราจะคุยแล้วก็อาจจะถามเขาว่าจากที่พี่ได้ฟังเมื่อสักครู่นี้ชอบตรงไหนมากที่สุดหรือว่าสนใจตรงไหนมากที่สุดอะไรเงี้ยเพื่อเป็นการเปิดประเด็นคุยกับเขานะฮะเขาก็อาจจะสมัครหรือไม่สมัครนะครับผมถ้าเกิดเขายังไม่สมัครนะฮะเรามีห้องบ่มของเราแล้วเพราะนั้นเราก็ทำการบ่มกับเขาต่อนะทุกอย่างมันคือสถิติ การบ่มเราก็พูดคุยกับเขาสอดแทรกได้ในหลาย ๆ เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง สาม วาย ถ้าเราอยากจะรู้เรื่องเขา สาม วาย มีอะไรบ้างมี Why Joy Why Network Why Indeem เราอยากจะรู้เรื่องเขานะเราก็ต้อง Why Joy ตัวเราเองก่อนเขาถึงจะกล้าเปิดเรื่องเขา ในการคุยเราสามารถสอด Why Network เข้าไปได้ด้วย ในมุมของคนที่ยังไม่ได้สมัคร เราก็สามารถสอด Why Network ในเรื่องของ Active Passive ได้นะในเรื่องของ เซเว่น อีเลฟเว่น ซี พี ได้ ให้เขาเห็นมุมมองในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของความคุ้มค่าอะไรเงี้ยจนกว่าเขาเนี่ยระบบกับเขานะจนกว่าเขาเนี่ยจะสมัครกับเราไปเรื่อยๆ เพราะนั้นการที่เขาจะสมัครกับเราอยู่ในขั้นตอนสุดท้าย นั่นคือขั้นตอนการบ่ม เราจะต้องสม่ำเสมอกับเขามากพอนะครับผมนะแล้วก็เรียกได้ว่าโทรคุยบ้างนะฮะแล้วก็ให้เขาอยู่ในบรรยากาศกับเราตลอด อันนี้นะครับเมื่อเขาสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนการค้นหา อันนี้เรียกได้ว่าเราทำงานได้แล้วค้นหาเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วนะแต่ขั้นตอนต่อไปมันคือขั้นตอนของการรักษาพัฒนา ซึ่งเราเนี่ยนะฮะจะสามารถที่จะสร้างรายได้แบบทวีคูณได้คือขั้นตอนแบบนี้เลย เมื่อเขาสมัครเสร็จแล้วนะฮะเราจะต้องรีบทำการสตาร์ทอัพกับเขาทันทีนะเราอาจจะต้องโทรขอเวลาเขาหนึ่งชั่วโมงนะฮะแล้วก็ทำให้เขาเห็นความสำคัญตรงนี้แล้วบอกเหตุผลเขาด้วยนะว่ามันจำเป็นอย่างไรให้เขาตั้งใจอย่างไร รวมถึงต้องบอกฉีดวัคซีนเขาด้วยว่าเขาอย่าเพิ่งไปชวนใครเพราะอะไรทำไมเนาะทีนี้พอมาคุยกันแล้วเมื่อถึงเวลาเสร็จปุ๊บมาคุยกับเรานะเราก็จะทำการสอดแทรกคุยในเรื่องหา need หาเป้าหมายเขา แล้วก็ในเรื่องของการคุยในเรื่องของ Why Network Why Indeem นะอาจจะเป็นในมุมมองของอนาคตไม่แน่นอนเพราะสมัครมาแล้วใช่ไหมฮะในมุมมองของอุตสาหกรรมอาหารเสริมนะเรามีความเชี่ยวชาญประมาณไหนในเรื่องของ Network ที่ทำอุตสาหกรรมอาหารเสริม หรืออาจจะเป็นในมุมของ New Normal นะฮะในเรื่องของ Why Indeem อาจจะเป็นในเรื่องของโลกพัฒนานะฮะหรือในมุมของผู้บริหาร Connection นะฮะสินค้าเรื่องของ Cell Matrix นะฮะหรือว่าในในเรื่องของ Useless Class อะไรเงี้ยได้หมดเลย ตอกย้ำกับเขาไปเรื่อยๆ เมื่อคุยกับเขาเสร็จแล้วนะใน สาม วาย เราก็จะถามเขาว่าเขาเห็นความจำเป็นอย่างไรนะฮะเขาเห็นความสำคัญแบบไหนนะหรือว่าเขาคิดเห็นอย่างไรบ้าง เราจะต้องถามเขานะเมื่อเรา เมื่อเขาตอบเรามาแล้วนะทีนี้สิ่งสำคัญที่จะทำให้เขาเนี่ยได้รายได้นะหลักหมื่นต่อเดือน มันมีอยู่สองอย่างเท่านั้นเองนะนั่นก็คืออะไรนั่นคือเขาเนี่ยนะจะต้องเรียนและทำสม่ำเสมอ อย่างน้อยวันละ สองถึงสี่ ชั่วโมงนะฮะให้เขาเห็นความสำคัญเห็นความจำเป็นด้วย อันดับที่สองนะก็คือเขาจะต้องทำอย่างถูกวิธี เพราะนั้นถ้าเกิดว่าเขาทำสองอย่างได้แบบนี้เสร็จปุ๊บนะขั้นตอนต่อไปเราก็จะคุยกับเขาในมุมของเรื่องของต้นทุนทางธุรกิจนะฮะทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์นะแล้วก็พาเขาซ้อมตกใจ เพราะว่าคนใหม่เนี่ย เราเนี่ยจะต้องทำให้เขาเนี่ยได้รายได้ให้ไวที่สุด พาเขาซ้อมตกใจได้ทั้งออฟไลน์และออนไลน์ได้หมดเลย แล้วก็เป็นการพาเขาออกไปทำออกไปทำก็เช่นเดียวกับเรานะเมื่อมีรายชื่อมามาแบบไหนมาคุยกับที่ปรึกษาทำแบบไหนคุยอย่างไรมีห้องบ่มแบบไหนพาไป โอ พี พี แบบไหนและขั้นตอนสุดท้ายคือการบ่มเขาอย่างไรนะเพราะฉะนั้นการทำทุกอย่างเนี่ยบางคนอาจจะสนใจวันนี้แต่ตัดสินใจสมัครอีกสามเดือนบางคนอาจจะสนใจพรุ่งนี้แต่ตัดสินใจสมัครอีกสามวันมันไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นเราทำทุกอย่างให้สม่ำเสมอแล้วก็ทำอย่างถูกวิธีเพราะทุกอย่างคือสถิตินะเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะทำเงินกับทางอินดีมอันนี้คือเป็นเทคนิคดีๆเป็นขั้นตอนดีๆนะในการที่เราจะทำเงินกับอินดีมจากตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นความสม่ำเสมอแล้วก็การทำอย่างถูกวิธีบวกกับการที่เราเข้าใจในส่วนของ สาม วาย ตรงนี้จะทำให้เราทำได้เงินจากอินดีมเพราะนั้นการที่เราตอบข้อโต้แย้งกับเขาในขั้นตอนสุดท้ายการตอบเสร็จเราจะต้องปิดสมัครกับเขาด้วยอย่างเขาถามมาว่าแล้วมันเป็นธุรกิจเครือข่ายหรือเปล่าเราก็จะต้องรู้ว่าเราจะต้องตอบยังไงใช่ไหมแล้วธุรกิจเครือข่ายเป็นยังไงหรือมันเป็นลูกโซ่เป็นยังไงเราถามเขากลับก่อนแล้วก็ค่อยบอกแล้วเราก็ค่อยตอบไปเพราะนั้นเป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้นะฮะการตอบข้อโต้แย้งเสร็จอย่าลืมปิดสมัครไม่ใช่ตอบไปเรื่อยๆแล้วไม่ปิดสมัครเพราะนั้นอันนี้คือเป็นเทคนิควิธีการดีๆก็คือการทำสม่ำเสมอและการทำอย่างถูกวิธีนะฮะบวกกับการสอดแทรก สาม วาย เข้าไปในนั้นด้วยเพราะนั้นอันนี้เป็นเทคนิคในการ ทำเงินจากอินดีมครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ